ที่อื่นไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะคะ แต่ว่าบ้านยาเขาจะเรียกว่าเห็ดโคน มันออกลำปลวงเห็ดโคน มีบานบานเลวแต่ว่ามันมีที่ว่าไม่บานด้วยนะคะทุกคน สวยๆนี่ค่ะ เดี๋ยวอยากจะมาต้มยำกับ กับหัวปลากระพงนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราก็มาคว้าน หัวข่ากันก่อนนะคะ เพื่อจะเอาใส่ในต้มยำกันต่อเดียว พอคว้านได้แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็คว้านเคย พอน้ำร้อนเขาเริ่มเดือดยาก็มาใส่ หัวข่าลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ มาเรามาชมวิธีต้มยำกันนะคะ เราต้มให้น้ำร้อนเดือดก่อนนะคะ ก่อนจะเราจะใส่เครื่องปรุงลงไป เอาโอเคนะคะ ตั้งไว้ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันนะคะ ยาก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ยาก็ใส่ผงนัวเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าใส่เครื่องปรุงลงไปได้ทีเดียว เดี๋ยวยาจะใส่ ใส่ปลาลงนะคะ นี่ยาทำ หัวปลาพงนะคะทุกคน พอได้แล้วเราก็ให้ปลาก็คลักก่อนนะคะทุกคน เราก็มาทำ น้ำมะนาวตั้งไว้ มีผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อยสวยๆเลยค่ะ มีพริก พริกขั่วกับ พริกสดนะคะ อย่ามาใส่แต่เดียวใส่พริกขั่วกับพริกสด เราจะใส่รวมกันเลย เพราะว่าปลาเขาเริ่มเดือดนะคะทุกคน น้ำนั้นนิดนึงแต่ว่าแต่เดี๋ยวพอใส่มึกลงนั้นน้ำมึกมันจะออก ค่ะต้มยำทะเลใส่เห็ดโคนนะคะ นี่ค่ะ เห็ดโคนของยา นี่ค่ะยาก็มาใส่พริกลงไปนะคะ ใส่ให้หมดเลย พอเขาคลั่ง ดีเร็วเราก็มาใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดลงไป แล้วก็มะเขือเทศนะคะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วยาก็มา คว้าน ผักชีกันก่อนนะคะทุกคน เพื่อจะเอาโรยหน้าตัวเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่าน ผักที่ว่าผักชีที่ไว้โรยหน้านะคะทุกคน เพราะว่าได้เร็วเราก็มา ใส่น้ำส้มนาวกันนะคะ ชิมเร็วเราก็ต้องเติมรสชาตินะคะทุกคน เพราะว่าเริ่มจะเสร็จนะคะเริ่มจะเสร็จเดี๋ยวเราก็ เราก็ใส่ ผักชีลงไปได้เลยนะคะ ลองสั่งบุกแกน แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชี ต้นหอมนะคะ เราก็ใส่ลงไป เป็นอันว่าต้มยำเห็ดโคน กับหัวปลากระพงนะคะ